สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับโอเคครับ
กลับมาพบกับมองหลายมุมนะคะ จากห่วงใยไทย Business และก็สมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะ พบกับรองศาสตราจารย์ดร.พสุ เดชะรินทร์นะคะ จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์สบายดีนะคะ
สบายดีครับผม
ขี้เกียจไหมคะ
ขี้เกียจครับ
โอ้วันนี้เรามาพูดคุยกันหัวข้อนี้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าขี้เกียจ คนจะมองในภาพลบใช่ไหมคะ
ใช่คน
ไม่ได้นะ อย่าขี้เกียจ
ไม่ใช่ฮะในขณะเดียวกันเคยคนโบราณคุณเกียรติน่าจะทันนะขี้เกียจตัวเป็นขน
เออ
ใช่ไหมฮะหรือใครที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้เกียจเนี่ยจะมีรู้สึกเป็นภาพลักษณ์ที่ดูไม่ดี
อ๋อถ้าเป็นพนักงานองค์กรนะ ถ้าเจ้านายบอกว่าทำไมขี้เกียจอย่างนี้นี่ไม่มีทางได้โปรโมทเลยใช่ไหมคะ
ขี้เกียจ ไม่ดีเลย ใช่ครับ
แต่จริงๆความขี้เกียจมันก็เป็นข้อบวกก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นนวัตกรรมขององค์กรได้ไหม
มี ใช้คำว่าเนื่องจากรายการนี้คือมองต่างมุมเพราะฉะนั้นเราลองมองอีกมุมหนึ่งว่า
ค่ะ
ความขี้เกียจเองเขาก็มีข้อดีแล้วถ้าเกิดผู้บริหารสามารถใช้ประโยชน์จากความขี้เกียจมันก็จะเป็นประโยชน์กับองค์กรได้
อา แล้วมันจะดีไหมถ้าผู้บริหารอยู่ดีประกาศตัวเองว่าวันนี้ฉันขี้เกียจนะ แล้วคนที่มองอยู่ข้างหลังหรือว่าลูกน้องจะมองว่าอ้าว CEO ขี้เกียจได้ ฉันก็ขี้เกียจได้
คำว่าใช้ประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะบอกว่าฉันขี้เกียจ
อืม
แต่คำถามคือใช้ประโยชน์ในแง่ที่ว่า เป็นที่ยอมรับกันนะครับว่านวัตกรรมมันเกิดขึ้นจากความขี้เกียจได้เพราะฉะนั้นคำถามคือ
อืม
แทนที่บอกว่าจะคิด innovation ขึ้นนวัตกรรมใหม่ๆจากเรื่องของ pain point แบบที่เราเคยคุยกันมา
อืม
คำถามคือ คิด innovation จาก laziness ได้ไหม
อืม
มีอะไรบ้างที่เป็น laziness ที่ก่อให้เกิด innovation ได้บ้าง
อืมยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมอาจารย์
นะครับซึ่งจริงมีเยอะมากเลยนะครับคุณเก๋นะครับถ้าตัวอย่างที่เราใกล้ตัวสุดคือบันไดเลื่อน
อา
บันไดเลื่อนที่เลื่อนขึ้นไปเนี่ยซึ่งบันไดเลื่อนเองเนี่ยเขาคิดขึ้นมาตั้งแต่ประมาณปี 1896 1900 นะครับคนที่คิดขึ้นมาเขาเคยต้องปีนบันไดประมาณ300ขั้นจากหอพักไปที่มหาวิทยาลัยเขา
เออ อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำไมครับเฮ้ยทำไงฉันถึงจะต้องไม่ปีนบันได
อ
ฉันให้บันไดมันเลื่อนืเองได้ไหมเขาก็เลยเรียกมันว่าเป็น
ม อืม
moving staircase
อืม
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งครับเก้าอี้เอนแบบปรับเอนสบายๆ
อืม
ใช่ไหมครับเกิดขึ้นจากอะไรครับมีญาติ2คนนะญาติพี่น้อง2คนเขาบอกเฮ้ยนั่งหลังตรงๆแบบนี้มันสิ้นเปลืองพลังงาน นะสิ้นเปลืองพลังงานสิ้นเปลืองความพยายามมาก
ไม่สบายด้วยเออ
ไม่สบายนั่งเอนเอนไปข้างหลังเนี่ยนะเดี๋ยวเก้าอี้พังนะนั่งเอนไปข้างหลังเนี่ยมันกลับสบายกว่ามันดูขี้เกียจกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพัฒนาแล้วก็จด
อืม อืม
patent เป็นเก้าอี้ไม้ที่สามารถปรับเอนได้ ตอนหลังร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งที่อเมริกาเอาไปพัฒนาต่อแล้วก็ปรากฏตั้งชื่อเขาก็เลยเรียกมันว่าเป็น
อืม
Lazy Boy
อ๋อมาจากที่นี่เอง Lazy Boy
ใช่ครับเก้าอี้ยี่ห้อ Lazy Boy ที่ท่านรู้จัก
โอ้โฮ
นะครับ
นั่งสบายมากแล้วยิ่งมีนวดได้ด้วยโอ้โฮสวรรค์เลย
นั่งสบายมาก นั่นแหละครับหรือแม้กระทั่ง Lazy Bone เคยได้ไหม
Lazy Bone ไม่เคยได้ยิน
Lazy Bone ที่แปลว่ากระดูกขี้เกียจเนี่ยฮะ
เหรอคะมันคืออะไรคะผลิตภัณฑ์
คือ มันคืออะไรไหมเอาคุณเก๋นึกภาพหน่อยไหมสมัยคุณเก๋ยังเด็กๆหรือสมัยคุณเก๋สาวๆใช่เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับโทรทัศน์แต่ก่อนเนี่ยเรายังไม่มี
เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
เราจะเปลี่ยนช่องทีนี่ต้องลุกขึ้นไปแล้วก็ทำไมครับ
หมุนโอ้ยทันทันโอ้ยตายละ
โอ้จำได้นะ ทันนะฮะ
เห็นเห็นในทีวีเห็นเห็นเห็นในหนังเห็นในหนัง
เห็นในทีวีนะครับก็คือ ลุกขึ้นไปหมุน
เออเหมือนไมโครเวฟอะหมุนเหมือนไมโครเวฟ
แล้วยิ่งเฉพาะ ใช่ โอ้ไมโครเวฟนะท่านนะแต่ว่าถ้าเกิดยิ่งเราเป็นเด็ก นะเราจะถูกผู้ใหญ่ใช้ไปหมุน
อืมเปลี่ยนช่องหน่อย
เคยไหมฮะ เปลี่ยนช่องหน่อยเปลี่ยนช่องหน่อยเพราะฉะนั้นนี่คือผู้ใหญ่ขี้เกียจเพราะฉะนั้นจากความขี้เกียจเนี่ยตอนนั้นบริษัทอเมริกันผลิตไฟฟ้าแห่งหนึ่งชื่อเซนิกเขาก็เลยพัฒนา รีโมทที่เชื่อมต่อมีสายต่อกับทีวีต่อโทรทัศน์เพื่อเปลี่ยนช่อง แล้วก็เลยเรียกมันว่าเป็น
อืม
lazy bone
อืมคือรีโมทคอนโทรลนี่เอง
ก็คือรีโมทคอนโทรลเพราะฉะนั้นคือลองสังเกตเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันคือเกิดขึ้นจากความขี้เกียจทั้งนั้น
อืม อืม
จริงๆชวนท่านผู้บริหารท่านผู้ชมคิดนะ เราสามารถจะคิดผลิตภัณฑ์อะไรอย่างอื่นที่เกิดขึ้นจากความขี้เกียจได้ไหม
อืมอืม
แล้วก็ตั้งชื่อมันเป็น lazy tablet
อืม
จริงๆผมต้องเรียนคุณเก๋ฮะแรงบันดาลใจที่ เคยเขียนบทความเคยคิดเรื่องขี้เกียจเนี่ย อันนี้ไม่รู้พูดได้ป่ะมาจากลูกสาว
พูดได้สิคะ
นะครับ หวังว่าลูกสาวคงไม่ฟังนะฮะคือที่ห้องนอนเธอ นะครับเธอก็จะมีไม้อยู่อันหนึ่งไม้ยาวๆแล้วตรงปลายไม้นี่ก็จะเป็นตุ้มๆแข็งๆ ก็ถามว่าเอาไว้ทำอะไร นะครับก็เธอก็บอกว่าเอาไว้ปิดไฟ
อืม
ที่หัวเตียง ถามว่าทำไมต้องไม่เอื้อมมือไปเขาบอกโอเคเขาเตียงเขาอยู่สมมติเขานอนตรงกลางแต่ไฟอยู่ริมหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นจะปิดไฟต้องทำไมฮะต้องกลิ้งไปแล้วก็เอื้อมมือปิด
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นทำยังไงครับถึงจะสามารถไม่ต้องเปลืองพลังงานเปลืองเวลาในการ ปิดไฟ
อืม
ก็ต้องหาไม้ยาวๆอันหนึ่งแล้วมีตุ้มอยู่ตรงปลายเอื้อมมือไปปุ๊บกดปิดไฟ
อืม
จบ
อืม นั่นก็เป็นที่มาว่าเวลาเราไปพักตามโรงแรมก็จะต้องมีสวิตช์ไฟอยู่ตรงที่หัวเตียงเลย
นะ ใช่แต่หัวเตียงโรงแรม คือถ้าเตียงเล็กโอเคไงแต่ถ้าเกิดเตียงไปแบบ
อืมใช่
king size เนี่ย
ใช่ใช่
นึกภาพไหมนอนตรงกลาง
ใช่ใช่
นะแล้วคำถามคือจะขยับไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย
ใช่
จะทำยังไง
ใช่
แต่เนี่ยครับคือจุดเริ่มต้นอ่ะมันทำให้เกิด
อืมเป็น innovation ได้
มันคือ innovation ได้
ดีมากเลยเป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวจริง
ใช่ฮะคือไป ตอนนั้นก็ไปดุลูกเฮ้ยทำไมขี้เกียจอย่างนี้ บอกพ่อไม่รู้อ่ะนี่คือ innovation นั่นคือนวัตกรรมนะมันคือการคิด
ๆอืม นี่ต้องให้ลูกสอนต้องให้ลูกสอนค่ะ
ใช่ นะ แรงบันดาลใจมาจากความขี้เกียจของลูกครับ
ค่ะ
ลูกสาวครับ
งั้นอย่างนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่าอยากให้เรื่องของความขี้เกียจเป็นนวัตกรรมขององค์กรมันก็มาเป็นการสร้างบรรยากาศในองค์กรไหมคะเพราะว่าบางทีเราได้ยินว่าบางบริษัทเนี่ยใน R&D Lab เขาโหมี ด็อกเตอร์ PhD เป็นพันๆคนเลยแล้วทุกคนแบบ เครียดอะซีเรียสกับสิ่งที่เขาทำอยู่อะไม่มี relax เลย
ไม่ได้มองว่านวัตกรรมเป็นความขี้เกียจนะแต่นวัตกรรมความขี้เกียจเราสามารถหานวัตกรรมจากความขี้เกียจนั้นแล้วไปใช้ประโยชน์ได้
อืม
เพราะสังเกตนะคนที่ขี้เกียจเนี่ย นะครับเขาจะพยายามหาวิธีการที่ดีที่สุดง่ายที่สุดเร็วที่สุดในการทำงานบางอย่างให้สำเร็จ
เจอ shortcut
จะ shortcut แบบที่เมื่อกี้ผมเล่าเคสของลูกสาวเนี่ยทำงานถึงจะเอื้อมมือปิดไฟโดยที่ไม่ต้องกลิ้งตัวไปที่ริมเตียงข้างหนึ่ง
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในมุมว่า เราสามารถอาจจะเปิดโอกาส นะครับมีงานบางอย่างซึ่งมันยาก คิดด้วยวิธีการคิด ไม่ได้ แต่คนขี้เกียจอาจจะคิดได้
อืม
เพราะเขาจะพยายามว่าทำยังไงถึงสามารถคิดในการแก้ไขปัญหางานนั้น โดยใช้พลังงานน้อยที่สุดนะเปลืองเวลาน้อยที่สุด ใช้เงินน้อยที่สุด นะครับแม้กระทั่งบิลเกต บิลเกตเคยมีประโยคประโยคนึงเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า "I choose a lazy person to do a hard job because a lazy person will find an easy way to do it."
อืม
นะคือเขาจะเลือกคนที่ขี้เกียจในการทำงานที่ยาก เพราะคนที่ขี้เกียจจะหาวิธีการที่ง่ายที่สุดในการทำงานนั้นให้สำเร็จ
แล้วก็ออกมาผลลัพธ์เหมือนกัน
เหมือนกันได้ผลลัพธ์เหมือนกัน
อืม
คือคุณเขียนนึกภาพนะสมมติเราเป็นคนขยันเนี่ย เอาจริงๆง่ายๆตอนนี้เลยครับตัวอย่างชัดเจนเลยผมเจอกับพวกอาจารย์รุ่นน้องๆที่คณะ นะครับ อยากจะดื่มกาแฟ นะ คณะบัญชีตั้งอยู่ตรงข้าม สามย่านมิตรทาวน์ นะมีร้านกาแฟเปิดมาที่สามย่านมิตรทาวน์ ถ้าเป็นเรานะครับ เราก็ทำไมครับเราก็เดินข้ามไปซื้อ
อืมเดินลอดอุโมงค์ไป
นะ เดินลอดอุโมงค์ไปเดินข้ามสะพานลอยไป แล้วก็เดินกลับมาก็ได้กาแฟ แต่สิ่งที่น้องๆก็บอกอาจารย์ทำไมต้องเดินอ่ะ แกก็สั่ง Grab แถมมีโปรอีกต่างหากปรากฏว่า
ถูกกว่า
ถูกกว่าและเร็วกว่าไม่ต้องเปลืองพลังงาน
อ๋อนึกว่าอาจารย์น้องๆบอกอาจารย์พสุช่วยเดินไปซื้อให้หน่อย
ไม่ใช่ครับผมนะฮะถ้าบอกผมคงเดินไปนะแต่เรานึกภาพดูเนี่ยนี่คือถามว่าไม่ได้บอกว่าน้องเขาขี้เกียจนะฮะแต่
<laughs> อืม อืมแสดงว่าเขามีวิธ
มีวิธีการในการคิด
ี นี่คือเด็กรุ่นใหม่ๆเขามีแนวทางกันอย่างนี้นะคะ
ครับ มีวิธีในการแก้ปัญหาซึ่ง ถ้าเป็นเราเนี่ยเราอาจจะเดินทื่อๆตรงๆไป
อืม
ใช่ไหมครับคือแต่ก่อนมันอาจจะมีพูดตรงเรามีเวลาเยอะมีพลังงานเยอะเราก็เดินไป แต่ตอนนี้ก็ต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นทำไงสั่งออนไลน์สั่ง food delivery
อืม
ไม่ต้องขยับไป
อืม
ของมาส่งถึงหน้าห้องแถมได้ส่วนลดอีกต่างหาก
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ถ้ามาเราเคยพูดกันนะคะว่าในองค์กรเนี่ยก็จะมีคนที่ขยันคนเก่งคนที่ไม่ค่อยขยัน คนที่ อยู่ไปวันๆณวันนี้ถ้า หลายองค์กรนะคะใช้ช่วงของวิกฤตโควิดเนี่ยเป็น ช่วงเวลาที่จะมาปรับเปลี่ยนองค์กรนะคะ อันนี้เราก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ น่ากังวลใจนะคะเพราะหลายบริษัทก็ต้อง ลดจำนวนการจ้างงานนะคะหรือว่าบางกิจการอาจจะต้อง ไม่ได้ทำธุรกิจต่อนะคะก็จะมีคนที่ ว่างงานตรงนี้อาจารย์คิดว่าเราเอามาปรับเปลี่ยนใน organization ยังไงได้คะ
ได้ครับงั้นจากประเด็นของคุณเกียรติผมแยกเป็น2ประเด็นก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ประเด็นแรกจะตอบเรื่องความขี้เกียจก่อน คนขี้เกียจไม่ได้หมายความว่าไม่เก่ง
อืม
แถมมันมีงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าคนขี้เกียจเนี่ยจะใช้สมองมากกว่าการเคลื่อนไหวของร่างกาย
อืม
นะครับคือ คนที่มีความขี้เกียจอยู่เนี่ยจะ ไม่อยากขยับเคลื่อนร่างกายไม่ก็จะใช้สมองในการแก้ไขปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นต้องแยกประเด็นนี้ให้ออกนะครับว่า มีความขี้เกียจอยู่ไม่ได้หมายความว่าไม่เก่ง
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยแต่ใช้สมองในการแก้ปัญหานั้นให้เกิดขึ้นนะครับอันนี้แยกประเด็นหนึ่ง
อืม
ประเด็นที่2ที่คุณเก๋ถามว่าเอ๊ะแล้วปัจจุบันนี้ช่วงโควิดจะถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะลดค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าปรับเรื่องของจำนวนพนักงานตรงนี้ลงไหม ก็จริงๆผมเห็นหลายองค์กรตอนนี้เริ่มทำจริงๆทำมาพอสมควรแล้ว
อืม
แต่ว่าทำอย่างไรเราก็ต้องคำนึงถึง บุคลากรเราด้วยถึงคนด้วย ตอนนี้หลายองค์กรจะออกโปรแกรมที่เราเรียกเป็นแค่ MSP นะครับ Mutual Separation Program
การจากกันด้วยความ
นะครับ การจากกันด้วยตกลงเพราะฉะนั้น
อ่า
พนักงานคำถามคือ50 ขึ้น 55 ขึ้นนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้าโครงการนี้ได้กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนเก่งไป คือมันจะต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งสองฝ่ายด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นผมเองไม่ได้สนับสนุนที่ว่าแบบโอ้โหแบบ อะไรนะถึงช่วงนี้ลดจำนวนพนักงานไปเลยปลดไปเลยแต่คำถามคือ
อืม
MSP เนี่ยมันก็สามารถทำได้ แล้วใครจะรู้นะครับว่าเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น แล้วเราอยากจะได้คนกลับมาเนี่ย ระหว่างองค์กรที่มีชื่อเรื่องของการปลดพนักงานกับองค์กรที่มีชื่อเรื่องของการจากกันด้วยความเข้าใจต้องกันเนี่ย
อืม
คนรุ่นใหม่อยากจะทำงานที่องค์กรแบบไหนมากกว่ากัน
อืมอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าเราก็มองว่าถึงแม้เราถูกกระทบนะคะจากเรื่องของโควิด
ครับ
-19 แต่สักวันหนึ่งเราก็ต้องกลับมานะคะธุรกิจก็ต้องฟื้นตัวทั้งในประเทศและต่างประเทศ อันนี้สำคัญเลยนะคะเพราะว่าณวันนี้บางเขาเรียกว่าบางทักษะเนี่ยขาดแคลนนะคะขาดตลาดอย่างที่สมาคมเราได้รับ โทรศัพท์จากบริษัทจดทะเบียนบ่อยมากต้องการหาคนที่ทำงาน CFO ต้องการหาเลขานุการบริษัทต้องการหาคนที่ทำนักลงทุนสัมพันธ์นะคะดังนั้น อยากให้ ตามชื่อรายการเรานะคะคือมองหลายมุมนะคะอยากให้ผู้บริหารมองว่าการที่เราจะกระตุ้นให้พนักงานมีส่วนร่วมนะคะในการคิด ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือว่าในการคิดการให้บริการใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะมอง ในอีกมุมหนึ่งก็ได้นะคะค่ะ
ครับ ครับก็คือมุมในเรื่องของความขี้เกียจใช่ไหมฮะจริงๆแม้กระทั่งมีข้อเขียนอันนึงของ นักเขียนชื่อดังนะครับคุณเก๋น่าจะทันอากาธาคริสตี้
อืมค่ะ
นะครับเขียนเฮอร์คูลปัวโรเขียนนิยายสืบสวน
ค่ะ
นะครับ คุณอากาธาคริสตี้เนี่ยเคยบอกไว้เลยครับเขาบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยเราจะบอกว่าการคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความจำเป็น มีความจำเป็นมี pain ก็เลยเกิดขึ้นเกิด invention ใหม่ๆขึ้นมา แต่อากาธาคริสตี้บอกเลยครับว่า invention เนี่ยมาจากความ lazy
อืม
นะความมาจากความที่แบบฉันอยากจะหาทางแก้ปัญหา คือจริงถามว่าถ้ามองเป็น pain ได้ไหมมันคือ pain
อืมใช่
แต่มันเป็น pain ที่เกิดขึ้นจาก lazy กว่าเกิดขึ้นจากความขี้เกียจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆคือเปิดโอกาสให้ เรียกว่านะมองจากหลาย ๆ มุมมองว่านวัตกรรมมันเกิดขึ้นจากมุมมองไหนได้บ้าง
อืม
แทนที่จะไปศึกษาว่าอะไรคือ pain point ของคนทั่วไป เราศึกษาด้วยครับว่าเจอปัญหาแบบนี้ คนที่เขาฉลาดแต่ขี้เกียจเขามีวิธีการในการแก้ปัญหายังไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็เหมือนมี shortcut นะคะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ย เราอาจจะมันเหมือนเราจะเดินทางอะค่ะเราจะไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมันมีวิธีการเดินทางหลายทางนะคะแล้วเราก็เห็นเลยว่าตอนนี้หลายบริษัท ความขี้เกียจก็ทำให้นำเทคโนโลยีมาใช้นะคะแล้วก็เกิดเป็นการให้บริการ
ครับ
ใหม่ๆขึ้นมานะคะอย่างเรื่อง food delivery ก็มีผลนะคะคนขี้เกียจออกจากบ้านตอนนี้เราจะได้ยินหลายคนบอกขี้เกียจแต่งตัวจังเลย
มันก็เป็นความขี้เกียจ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อยากประชุมออนไลน์นะคะ
อ่า
ขี้เกียจผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าทำผมนะคะขี้เกียจออกจากบ้านมากเลยประชุมออนไลน์เนี่ยโอ้โห ง่ายมากเลยแล้วก็สามารถใส่แอปได้นะคะ
ครับ
บางทีแอปโหแต่งหน้าเต็ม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 เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเก๋พูดถึงผมก็เลยทำให้นึกขึ้นได้ สมมติผู้หญิงขี้เกียจแต่งหน้า แต่ต้องประชุมออนไลน์ จะคิดนวัตกรรมอะไรเพื่อ สำหรับคนขี้เกียจ คนขี้เกียจเนี่ยจะคิดอะไรออกมาเพื่อทำให้แต่งหน้า โดยที่ไม่ต้องแบบมานั่งค่อยๆทาทีละอย่างทีละอย่าง blush on
อืม
ในอนาคตเป็นไปได้ไหมครับ มันจะมีแมส
อืม
ที่โปะเข้าไปที่หน้าปกติแมสเราเพื่อความชุ่มชื้นแต่นี่มีแมสแล้วก็มีเครื่องสำอางแปะแปะแปะโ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 ปะรีดเข้าไป
อืม อืม
ดึงออกมาจบ
อืมได้บำรุงผิวไปด้วย
ใช่
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมแต่เนี้ยถามว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
มันเกิดขึ้นจากความขี้เกียจ
อืมค่ะก็ อาจจะลิงก์ไปนอกเรื่องสักนิดนึงนะคะจริงๆแล้วบางทีการที่เราพูด ถึงพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไปพูดในแง่ที่ออกไปในลักษณะลบนะคะเราสามารถพูดในเรื่องของเป็นบวกได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าหลายองค์กรณวันนี้การทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
เผื่อเราได้เกิดมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นในองค์กรนะคะแล้วก็การให้โอกาสนะคะบางทีโอกาสมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากการที่เราเอาดาวไปแปะพนักงานคนใดคนหนึ่งแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนดีนะคะในขณะเดียวกันบางคนเขาทำงานเสร็จเร็วเพราะว่าเขามี shortcut นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจแต่เขามีอินโนเวชันที่จะทำให้งานเสร็จเร็วกว่าคนอื่นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับครับ ผมฝากประเด็นนี้นิดนึงพอโควิดเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยแล้วพอ work from home work from anywhere เกิดขึ้นเนี่ย การประเมินการดูแลพนักงานจะเปลี่ยนไป
อืม
แต่ก่อนเนี่ยหลายครั้งเราประเมินด้วยการมาที่ออฟฟิศมาดูเหมือนขยัน ยิ่งอยู่เย็นเท่าไหร่ยิ่งขยันมากขึ้นเท่านั้น
อืม
แต่พอทุกคน work from home ปุ๊บเนี่ยมันคือดูที่ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นจริงๆคนขี้เกียจอาจจะนำสู่ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า
อืม
ใช่ไหมแต่ผลลัพธ์เนี่ยได้เหมือนกันและอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไป
ใช่
นะครับ
ค่ะแล้วก็เมื่อเขามีความสุขในการทำงานนะคะเช่น
ครับ
วันหนึ่งเขาอาจจะมีเวลาไม่ต้องเป็น8ชั่วโมงอะแต่เขาทำงานจริงๆจังๆเลย4ชั่วโมงอยู่ที่บ้านและได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ถือว่า เป็น ประโยชน์กับองค์กรนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าความขี้เกียจก็สามารถที่จะแปลงเป็น
ใช่ครับ
ธุรกิจได้นะคะแปลงเป็น innovation ได้แปลงเป็นไอเดียดีๆได้นะคะวันไหนเราอยากจะมีอะไรใหม่ๆในองค์กรลองตั้งเป็นแคมเปญ Lazy Day นะคะให้พนักงานประกวดแนวความคิดซิว่าอะไรบ้างที่ทำให้
อืม
เกิดขึ้นมาเป็นไอเดียใหม่ๆที่เกิดจากความขี้เกียจของเราเช่นกรณีของลูกสาวอาจารย์พสุอันนี้อาจารย์เล่าเสร็จอันนี้จะคงจำไปได้จนถึง
ใช่
หลายๆปีเลยแหละอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าประทับใจเห็นไหมคะลูกสาวอาจารย์ก็คงไม่ได้ลงทุนเป็นพันนะคะอาจจะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะไม้
มีแล้วครับไม้
ที่เอาไว้ตีคุณพ่อ
คล้ายๆไม้ตีระนาดนะนึกภาพนะฮะมีลูกตุ้มอยู่ตรงนั้น
<laughs> อ๋อแล้วก็มีลูกตุ้มค่ะ
ตรงนั้นแหละครับ
ค่ะนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามรายการมองหลายมุมนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ